หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลำ พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยแปด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลก เครื่องบินแจ้งเตือนภัย ยี่สิบ ลำ พร้อมใช้งาน สิบสี่ ลำ
สบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube บ่าวเอิกลาวใต้เด้อครับพี่น้อง ก็คือมื้อนี้นะครับพี่น้อง บ่าวเอิกอยู่กับหลานเนาะ หลานชื่อว่าแอนเนาะแบบว่า พ่อแม่เพิ่นก็อยู่นาบัดล่ะพี่น้องคาหว่านข้าวเนาะก็เลยมาฝากหลานไว้นำบ่าวเอิกเนาะก็เลย บ่าวเอิกก็สิพามาเบิ่งอันนั้นเนาะพี่น้องความอลังการของประเทศไทยเนาะสิพาหลานมาเบิ่งแสงอานุภาพเนาะพี่น้อง กองทัพเนาะพี่น้องกองทัพของประเทศไทยเนาะเวทีโลกก่อนเข้ามาบ่าวเอิกก็ต้องขออนุญาตเด้อทางคลิปต้นฉบับเนาะเดี๋ยวบ่าวเอิกจะฝากลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็สามารถเข้าไปรับไปชมคลิปต้นฉบับเพิ่นได้เด้อครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ว่าหลานน้อยคนนี้สิมีความรู้สึกจั่งใดเนาะว่ากับการที่ว่า ได้ไปเห็นเนาะพี่น้องความอลังการของ กองทัพเวทีโลกของประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องพร้อมแล้วเราไปรับไปชมคลิปกันเลยว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ จึงมาสรุปนำหลังเนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ
เบิ่ง
Let's go.
โอ้
ประเทศไทยและกัมพูชา ประวัติศาสตร์อารยธรรมอันยาวนาน ต่างก็มีสถานที่โบราณขึ้นมรดกโลก มีเรื่องราวต่างๆมากมายของคนยุคเก่าที่สืบสานมาจนถึงตอนนี้ ซึ่งในปัจจุบันนั้น เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศถือว่ามีความสัมพันธ์อันดียิ่งขึ้น หลังจากเหตุการณ์ที่มีการอ้างสิทธิทับซ้อนพื้นที่เขาพระวิหาร แต่ในเรื่องความรู้สึกของประชาชนกลับแย่ลงมากยิ่งขึ้น
โอ้พี่น้อง
เพราะถ้าพูดถึงกัมพูชา ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่มองว่าทั้งวัฒนธรรม อาหาร กีฬา หรืออื่นๆอีกมากมาย ต่างก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นของชาวกัมพูชา และชาวกัมพูชาก็มองว่าประเทศไทยนั้นมักจะเลียนแบบประเทศของตนเอง ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจในหลายๆด้านทั้งกัมพูชาและไทย มุมมองของชาวกัมพูชาต่างก็มองว่าเมื่อก่อนสิ่งเหล่านี้เคยเป็นของชาวกัมพูชาแต่ดั้งเดิม แค่มันสูญหายไปตามกาลเวลาก็เท่านั้น โดยสามารถอ้างอิงได้จากนครวัดตามผนังกำแพง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่องค์กรยูเนสโกยกให้เป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรม ภายใต้ชื่อเมืองพระนคร หรืออังกอร์ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งถ้าอ้างอิงตามประวัติศาสตร์ ชาวเขมรมองว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทย คือส่วนหนึ่งของเขมร หรืออาณาจักรขอม เป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของชาวกัมพูชา
โอ้
จากรูปแผนที่จะเห็นว่าพื้นที่ของอาณาจักรขอมกินพื้นที่ไทย ลาว และเวียดนามบางส่วน และประวัติศาสตร์มุมมองของชาวไทยนั้น มองว่ากัมพูชาเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย จากรูปแผนที่พื้นที่ประเทศไทยกินพื้นที่เขมร ลาวทั้งหมด พม่า มาเลเซีย และเวียดนามบางส่วน หรือในสมัยอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ต่างฝ่ายต่างเขียนประวัติศาสตร์เป็นของตนเองขึ้นมา ซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีปัญหาเรื่องพื้นที่การอ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเลของสองประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีขนาดพื้นที่ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร กินพื้นดินในเกาะกูดส่วนหนึ่ง ถ้าถามว่าสำคัญอย่างไรในพื้นที่ทางทะเลส่วนนี้ อย่างหนึ่งเลยคือ น้ำมัน หรือขุมทรัพย์ทางทะเลนั่นเอง ทำให้ปัญหามากมายมีมาจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งกัมพูชามีจีนคอยสนับสนุนหลักในหลายๆด้านในการพัฒนาประเทศรวมถึงกองทัพกัมพูชา และประเทศไทยเองที่เดินทางสายกลางไม่แบ่งฝักฝ่าย ซึ่งมีผู้ค้าสำคัญทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเรือดำน้ำจากจีนที่จะเข้าประจำการในเร็วๆนี้
กวนตีนอะ
หรือ เอฟ สามสิบห้า ที่ไทยอนุมัติไฟเขียวในการซื้อเข้าประจำการ
มือมันอะไร
มันเป็นมุกนิดหน่อยนะครับ ถ้าพูดให้เข้าใจถูกต้องคือ เรือหลวงช้างที่เพิ่งเข้าประจำการล่าสุดจากจีน และ เอฟ สิบห้า จากทางฝั่งอเมริกา ที่เสนอขายให้ประเทศไทยแทน เอฟ สามสิบห้า ที่ถูกปฏิเสธการซื้อขายกัน โดยคลิปนี้เราจะพาไปดูแสนยานุภาพกองทัพไทยและกองทัพกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีศักยภาพกองทัพแข็งแกร่งขึ้นมากขนาดไหนไปดูกัน
โอ้ แม่นเห็นหยังนั่น แม่น เห็นหยังนั่น เห็นบ่ยนต์มึงอะ
ประเทศไทยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า ราชอาณาจักรไทย ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดิมมีชื่อว่าสยาม รัฐบาลประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทยอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีพื้นที่ติดกับประเทศมาเลเซีย พม่า กัมพูชา และลาว โดยประเทศไทยมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของโลก มีพื้นที่ครอบคลุมแนวชายฝั่งทั้งหมด สามพันสองร้อยสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สามสิบ ของโลก มีพื้นที่ชายแดนติดประเทศอื่น ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลก และมีพื้นที่ทางทะเล สี่พัน ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลก ซึ่งมีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของโลก จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศทั่วโลก และอีก สอง รัฐ ที่ยังไม่ได้รับการรับรองจากสหประชาชาติ มีประชากรทั้งหมด หกสิบเก้าล้านแปดแสนคน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลก จัดให้เป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น อันดับที่ แปดสิบแปด ของโลก หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนต่อตารางกิโลเมตร เราไปดูขนาดพื้นที่ของประเทศกัมพูชากันสักหน่อย ประเทศกัมพูชามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า ราชอาณาจักรกัมพูชา หรือรู้จักกันในชื่อเขมร เป็นประเทศตั้งอยู่ในส่วนใต้ของคาบสมุทรอินโดจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ติดกับประเทศเวียดนาม ไทย และลาว โดยกัมพูชามีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ แปดสิบห้า ของโลก มีพื้นที่ครอบคลุมแนวชายฝั่งทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ แปดสิบห้า ของโลก มีพื้นที่ชายแดนติดประเทศอื่น สองพันห้าร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบสอง ของโลก และมีพื้นที่ทางทะเล สามพันเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สามสิบเอ็ด ของโลก มีประชากรทั้งหมด สิบหกล้านเก้าแสนคน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของโลก จัดให้เป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นอันดับที่ เก้าสิบหก ของโลก หรือ แปดสิบเจ็ด คนต่อตารางกิโลเมตร กองทัพไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีก่อน เป็นอีกหนึ่งในกองทัพที่มีความเก่าแก่มากที่สุด ซึ่งกองทัพในปัจจุบันนั้นประกอบไปด้วย สาม เหล่าทัพหลัก กองทัพบก กองทัพอากาศ และกองทัพเรือ โดยแสนยานุภาพกองทัพไทยถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก เป็นรองกองทัพไต้หวันอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก และมีศักยภาพกองทัพมากกว่าแอลจีเรีย ที่ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ของโลก โดยข้อมูลการจัดอันดับมาจากเว็บไซต์ Global Firepower เป็นเว็บไซต์จัดแสนยานุภาพของโลก ประเทศไทยมีกฎหมายบังคับว่าเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ จะต้องเข้ารับการคัดเลือกการเป็นทหาร ระยะเวลาเข้ารับราชการเป็นเวลา สอง ปี และภาคส่วนกองทัพนั้นมีกำลังพลพร้อมรบ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ คน กำลังพลปฏิบัติหน้าที่จำนวน สามแสนหกหมื่นแปดร้อยห้าสิบ นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลก มีกำลังพลสำรอง สองแสน คน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลก และมีกองกำลังกึ่งทหารจำนวน สองหมื่นห้าพัน นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ห้าสิบเจ็ด ของโลก มีเงินทุนสำรองของกองทัพ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของโลก อยู่ภายใต้การบริหารโดยกระทรวงกลาโหม บังคับบัญชาการภายใต้การสั่งการของนายกรัฐมนตรีตามตำแหน่ง โดยในปัจจุบันนั้นกองทัพบกมีทหารประจำการ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สิบสอง ของโลก มีอาวุธยุทโธปกรณ์แบ่งออกเป็น มีรถถังหลัก หกร้อยสี่สิบแปด คัน พร้อมใช้งาน สี่ร้อยห้าสิบสี่ คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลก ยานเกราะต่อสู้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ คัน พร้อมใช้งาน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สามสิบสี่ ของโลก ปืนใหญ่อัตราจร ห้าสิบ คัน พร้อมใช้งาน สามสิบห้า คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ห้าสิบห้า ของโลก ปืนใหญ่ลากจูง ห้าร้อยแปดสิบเก้า กระบอก พร้อมใช้งาน สี่ร้อยสิบสอง กระบอก ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ยี่สิบหก คัน พร้อมใช้งาน สิบแปด คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ หกสิบแปด ของโลก โดยจะยกตัวอย่างอาวุธยุทโธปกรณ์นิดหน่อยมาให้ดู มีรถถัง ที แปดสี่ Oplot M สัญชาติยูเครน รถถัง วี ที สี่ สัญชาติจีน รถถัง เอ็ม สี่แปด เอ ห้า Patton สัญชาติอเมริกา รถถังเบา เอฟ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion สัญชาติอังกฤษ Stingray Light Tank สัญชาติอเมริกา เป็นรุ่นเดียวที่ไทยเป็นผู้ใช้สัญชาติแห่งเดียวของโลก หมวดยานเกราะต่อสู้ รถถังหุ้มเกราะ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง สัญชาติยูเครนและไทย รถหุ้มเกราะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker สัญชาติอเมริกา รถหุ้มเกราะ วี เอ็น หนึ่ง สัญชาติจีน รถหุ้มเกราะตีนตะขาบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม สัญชาติอเมริกา รถหุ้มเกราะตีนตะขาบ เอ็ม เก้าศูนย์หนึ่ง เอ สาม ไอ ที วี สัญชาติอเมริกา รถหุ้มเกราะเคลื่อนพลเร็ว First Win สี่คูณสี่ ผลิตขึ้นมาเอง รถหุ้มเกราะเบา ฮัมวี่ สัญชาติอเมริกา หมวดปืนใหญ่อัตราจร เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ ห้า สัญชาติอเมริกา ซีซ่า สัญชาติฝรั่งเศส เอ็ม เจ็ดห้าแปด เอ ที เอ็ม จี สัญชาติอิสราเอลและไทย หมวดปืนใหญ่ลากจูง จี เอช เอ็น สี่ห้า สัญชาติออสเตรีย สอแทม เอ็ม เจ็ดหนึ่ง สัญชาติอิสราเอล หมวดเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ดี ที ไอ หนึ่ง สัญชาติจีนและไทย ดี หนึ่งหนึ่ง เอ สัญชาติอิสราเอลและไทย และนี่คือทั้งหมดในภาคส่วนกองทัพบก มาดูในส่วนกองทัพกัมพูชา กองทัพกัมพูชาก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม หรือ เจ็ดสิบเอ็ด ปีก่อน ซึ่งกองทัพในปัจจุบันนั้นประกอบไปด้วยสี่เหล่าทัพหลัก กองทัพบก กองทัพอากาศ กองทัพเรือ และกองกำลังพิเศษ หรือกองราชอาวุธหัตถ์ โดยแสนยานุภาพกองทัพกัมพูชาถูกจัดให้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก เป็นรองกองทัพมาซิโดเนียเหนือ อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ของโลกและมีศักยภาพกองทัพมากกว่ากองทัพลาวที่ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลก ประเทศกัมพูชามีกฎหมายบังคับว่าเมื่ออายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ จะต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารประจำปี แต่การบังคับใช้ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เอาเข้าจริงๆ มีไม่มากที่ถูกเรียกไปเกณฑ์ทหาร เนื่องจากกองทัพไม่มีงบประมาณในการจ้าง ระยะเวลาเข้ารับราชการเป็นเวลา สิบแปด เดือน และภาคส่วนกองทัพนั้นมีกำลังพลพร้อมรบ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน คน แบ่งออกเป็นกำลังพลปฏิบัติหน้าที่จำนวน สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก กัมพูชาไม่มีกำลังพลสำรอง และมีกองกำลังกึ่งทหารจำนวน หนึ่งหมื่น นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบเก้า ของโลก มีเงินทุนสำรองของกองทัพ เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหนึ่ง ล้านบาท ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลก อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาการโดยพระมหากษัตริย์กัมพูชา มีศักดิ์เป็นจอมพล โดยในปัจจุบันนั้นกองทัพบกมีทหารประจำการ แปดหมื่นห้าพัน นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สี่สิบสอง ของโลก มีอาวุธยุทโธปกรณ์แบ่งออกเป็นรถถังหลัก สามร้อยยี่สิบสอง คัน พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สามสิบเก้า ของโลก ยานเกราะต่อสู้ สี่พันเก้าสิบสี่ คัน พร้อมใช้งาน สองพันสองร้อยห้าสิบสอง คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบหก ของโลก ปืนใหญ่อัตราจร ยี่สิบห้า คัน พร้อมใช้งาน สิบสี่ คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบสอง ของโลก ปืนใหญ่ลากจูง สองร้อยสิบห้า กระบอก พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยสิบแปด กระบอก ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน พร้อมใช้งาน สองร้อยเจ็ดสิบสาม คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สิบสอง ของโลก ประกอบไปด้วย รถถังโมโรซอฟ ที ห้าสิบสี่ และ ที ห้าสิบห้า สมัยสหภาพโซเวียต รถถังโนรินโค ไท ห้าสิบเก้า สัญชาติจีน หมวดยานเกราะต่อสู้ รถหุ้มเกราะ บี ที อาร์ หกสิบ สมัยสหภาพโซเวียต รถหุ้มเกราะ บี ที อาร์ หนึ่งห้าสอง สมัยสหภาพโซเวียต รถหุ้มเกราะ โอ ที หกสิบสี่ สกอต สัญชาติเชโกสโลวาเกีย และโปแลนด์ รถหุ้มเกราะตีนตะขาบ บี เอ็ม พี หนึ่ง และ บี เอ็ม พี สาม สมัยสหภาพโซเวียต และรัสเซียในปัจจุบัน หมวดปืนใหญ่ลากจูง ไท ห้าสิบเก้า ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สัญชาติจีน หมวดเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม พี สยี่สิบเอ็ด กาด สมัยสหภาพโซเวียต และนี่คือทั้งหมดในภาคส่วนกองทัพบกกัมพูชา มาดูในส่วนกองทัพเรือไทย มีทหารเรือประจำการ แปดหมื่นสี่พัน นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ แปด ของโลก โดยมีเรือรบประจำการทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ เก้า ของโลก แบ่งออกเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สิบ ของโลก เรือฟริเกต เจ็ด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก เรือคอร์เวต หก ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก เรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี สี่สิบเก้า ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก และเรือวางทุ่นระเบิด ห้า ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สามสิบสอง ของโลก ประกอบไปด้วยเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์จักรีนฤเบศรสัญชาติสเปน เรือฟริเกตภูมิพลอดุลยเดชสัญชาติเกาหลีใต้ เรือฟริเกตนเรศวรสัญชาติจีน เรือฟริเกตตากสินสัญชาติจีน เรือฟริเกตเจ้าพระยาสัญชาติจีน เรือคอร์เวตรัตนโกสินทร์สัญชาติอเมริกา เรือคอร์เวตคำรณสินสัญชาติอังกฤษ เรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี กระบี่สัญชาติอังกฤษ เรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี ประจวบคีรีขันธ์สัญชาติอังกฤษ เรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี แหลมสิงห์ผลิตขึ้นมาเอง เรือวางทุ่นระเบิดลาดย่าสัญชาติอิตาลี และนี่คือทั้งหมดของภาคส่วนกองทัพเรือไทย มาดูในภาคส่วนกองทัพเรือกัมพูชา มีทหารเรือประจำการ สองพันแปดร้อย นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ หกสิบสาม ของโลก มีเรือรบประจำการทั้งหมด สามสิบเอ็ด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลก กองทัพเรือกัมพูชามีเพียงแค่เรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี ที่เป็นเรือรบตอบโต้ศัตรู ยี่สิบ ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ห้าสิบห้า ของโลก ประกอบไปด้วยเรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี ชั้นเรือเกาะกอง เรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี ชั้นเรือเกาะยอ ไม่ได้หมายถึงเกาะยอสงขลากันนะครับ เรือตรวจการไกลฝั่ง โอ พี วี ชั้นเรือเกาะโปโลหวาย และนี่คือทั้งหมดของภาคส่วนกองทัพเรือกัมพูชา มาในส่วนเหล่าทัพหลักสุดท้ายคือกองทัพอากาศไทย มีประจำการเครื่องบินสองเหล่าทัพคือกองทัพอากาศและกองทัพบก มีทหารอากาศประจำการ สี่หมื่นหกพัน นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สิบสอง ของโลก โดยมีเครื่องบินประจำการทั้งหมด ห้าร้อยหนึ่ง ลำ พร้อมใช้งาน สามร้อยห้าสิบเอ็ด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก แบ่งออกเป็นเครื่องบินขับไล่ เจ็ดสิบสาม ลำ พร้อมใช้งาน ห้าสิบเอ็ด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก เครื่องบินโจมตี สิบแปด ลำ พร้อมใช้งาน สิบสาม ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สามสิบเก้า ของโลก เครื่องบินขนส่ง ห้าสิบ ลำ พร้อมใช้งาน สามสิบห้า ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สิบหก ของโลก เครื่องบินฝึกหัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลำ พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยแปด ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลก เครื่องบินแจ้งเตือนภัย ยี่สิบ ลำ พร้อมใช้งาน สิบสี่ ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลก เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง สองร้อยสามสิบเอ็ด ลำ พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลก เฮลิคอปเตอร์โจมตี เจ็ด ลำ พร้อมใช้งาน ห้า ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ ห้าสิบห้า ของโลก โดยกองทัพอากาศมีเครื่องบินประจำการ เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เอ สัญชาติอเมริกา เครื่องบินขับไล่ จาร์สามสิบเก้า กริปเพน ซี สัญชาติสวีเดน เครื่องบินโจมตี เอฟ ห้า อี สัญชาติอเมริกา เครื่องบินโจมตี อัลฟาเจ็ต สัญชาติเยอรมนี เครื่องบินขนส่ง ซี หนึ่งสาม เอช สัญชาติอเมริกา เครื่องบินฝึกหัด ที ห้าสิบ สัญชาติเกาหลีใต้ เครื่องบินฝึกหัด เอฟ สิบหก บี สัญชาติอเมริกา เครื่องบินฝึกหัด กริปเพน ดี สัญชาติสวีเดน เครื่องบินแจ้งเตือนภัย ซาบ สามสี่ศูนย์ สัญชาติสวีเดน เครื่องบินแจ้งเตือนภัย พี หนึ่งแปดศูนย์ สัญชาติอิตาลี เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง เบล สี่หนึ่งสอง สัญชาติอเมริกา เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง ยู เอช หนึ่ง เอช สัญชาติอเมริกา เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง เอช สองสองห้า เอ็ม สัญชาติฝรั่งเศส และภาคส่วนกองทัพบก ซูเปอร์เจ็ต หนึ่งศูนย์ศูนย์ สัญชาติรัสเซีย เครื่องบินขนส่ง ซี สองเก้าห้า ดับเบิลยู สัญชาติสวีเดน เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง เบล สองหนึ่งสอง สัญชาติอเมริกา เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง ยู เอช หกสิบ เอ แอล และ เอ็ม สัญชาติอเมริกา เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง เอช หนึ่งสองห้า เอ็ม สัญชาติฝรั่งเศส เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง เอ ดับเบิลยู หนึ่งสี่เก้า สัญชาติอิตาลี เฮลิคอปเตอร์โจมตี เอ เอช หนึ่ง เอฟ สัญชาติอเมริกา และไทยยังมีเฮลิคอปเตอร์ขนส่งและโจมตี มิวมิก หนึ่งเจ็ด สมัยสหภาพโซเวียตอีกด้วย และนี่คือทั้งหมดของกองทัพไทยอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก และมาในส่วนกองทัพอากาศกัมพูชา มีทหารอากาศประจำการ แปดพันห้าร้อย นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลก โดยมีเครื่องบินประจำการทั้งหมด ยี่สิบสี่ ลำ พร้อมใช้งาน สิบสอง ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก กัมพูชาไม่มีเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินโจมตีที่พร้อมใช้งาน ทำให้การประเมินความพร้อมของกองทัพอากาศนั้นเกือบเท่ากับศูนย์ มีเครื่องบินขนส่ง สี่ ลำ พร้อมใช้งาน สอง ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลก เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง ยี่สิบ ลำ พร้อมใช้งาน สิบ ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลก โดยกองทัพอากาศมีเครื่องบินประจำการ เครื่องบินขนส่ง Airbus เอ สามสองศูนย์ สัญชาติฝรั่งเศส สำหรับ วี ไอ พี เครื่องบินขนส่ง ซี อาร์ เอ็ม เอ หกสิบ สัญชาติจีน เครื่องบินขนส่ง ฮาบิน วาย หนึ่งสอง สัญชาติจีน เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง Eurocopter เอ เอส สามห้าศูนย์ สัญชาติฝรั่งเศส เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง มิวมิก หนึ่งเจ็ด สมัยสหภาพโซเวียต เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง ฮาบิน แซด เก้า สัญชาติจีน และนี่คือทั้งหมดของกองทัพกัมพูชาอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก โดยตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา สี่ ประเทศที่มีพื้นที่ติดกับประเทศไทย ประเทศกัมพูชานั้นถือว่ามีข้อพิพาทกับประเทศไทยมากที่สุดจนถึงตอนนี้ อย่างพื้นที่ทางทะเลลามไปจนถึงเกาะกูดจังหวัดตราด โดยรัฐบาลทั้งสองฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิเหนือพื้นที่ทางทะเล สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรแห่งนี้เป็นของตนเอง สถานการณ์โลกแสนยานุภาพกองทัพในทุกประเทศนั้นจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกด
เอาเนาะครับพี่น้อง แบบว่าบ่าวเอิกได้ฟังแล้วก็ได้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง ก็รู้สึกอึ้ง ว้า พี่น้อง สุดยอดอีหลีเนาะ สุดยอดอีหลีกองทัพของประเทศไทยเนาะพี่น้อง กองทัพของประเทศไทย สิมาถามหลานน้อยเนาะ เห็นหยังแหน่ที่ว่าเบิ่งไปบางอย่าง เห็นบ่ยนต์ โอ้ เห็นยนต์เนาะ เห็นยนต์กับอิหยังแหน่ ทหารเห็นบ่ทหาร ทหารก็เห็นเนาะพี่น้อง ยนต์ก็เห็นเนาะ รู้สึกบ่ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube กับหลานน้อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอิกขอตัวลาไปก่อนเด้อ สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายติ บ๊ายบาย